หล่นนะฟังนี่แต่วันนะ <laughs> ถ้าได้นั่งฝักนู่ได้ไม่หล่น อ๋อได้ตัวแล้ว อ๋อได้ตัวแล้วอ๋อได้ตัวแล้ว <laughs> มาแล้วครับแต้มแรก แต้มแรกมาแล้วครับปลาคุดคาดนะครับ โอ้ปลาทราย <laughs> ล้างก่อน ปลาทรายครับ มีปลาทรายด้วย วันนี้มาหาลูกปลาแกงนะครับ โดนแล้วทีนี้โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ มาแล้วคุดคาดครับ มาแล้วตัวที่สามครับมาแล้วครับ โอ้โห คันนี้ก็โดนครับโดนฟ้องกันสองคันแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย คุดคาดครับ มา ติดติดกันเลยครับแต้มที่สี่ครับ ดูคุณค่าแต้มที่สี่นะครับ มาติดติดกันเลยครับ ปินพร้อมสองคันครับ โอ้โหในกระชังมันจัง <laughs> ในกระชังมันมากครับ <laughs> เขาเลี้ยงปลาอะไรครับในกระชัง อ๋อปลากระพงอ๋อนี้ในนี้เป็นกระชังปลากระพงนะครับเนี่ย มีหัวตกข้างๆกระชังนะครับ ไม่ได้ตกปลาในกระชังเขานะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดน แต้มที่5มาแล้วครับ โดนแล้วครับเอ้มาแล้วครับ ฝั่งนี้กินดีจริงนะครับที่ป้า กับลุงเขาบอกว่าฝั่งปลามันจะกินฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นเงียบมากครับ พอย้ายมาฝั่งนี้โอ้สนุกเลยครับ ครับครับ <laughs> ไม่ทันเลย โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดน <laughs> โดนอีกแล้วครับ หมายแล้วครับ หมายตัวแล้วครับ อีกคันหนึ่งเหยื่อยังไม่ได้ลงน้ำเลยครับ หมายตัวครับ